ก๋วยเตี๋ยวคากิเป็นจั่งใดบ้านเราบ่มีก๋วยเตี๋ยวขาหมูบ่เออ เนี่ยหมี่คั่วก๋วยเตี๋ยวแห้งจั่งซี้บ่ก๋วยเตี๋ยวคากิต้มยำแห้งพี่จะกินนี่แหละ
คากิ
มาแล้วโอ้โห ป๊าดอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร มาม่าอ๋อก็เป็นแต่เสียของผู้อื่นอ่ะ อันนี้ของเฮา เราเบิ่งของผู้อื่น ของผู้อื่นมักจะ เป็นตาแซ่บกว่าของเรา ไหนรีวิวหน่อยสิคนที่แบบดูรีวิวมาเยอะๆเห็นไหมคะรีวิวหน่อยสิรีวิวเขารีวิวจากไหน อร่อยไหม
แล้วดู
โอ้โห
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงเลย
มันไม่ใช่มาม่าที่ใส่เครื่องปรุงมาม่า
มาม่ากับต้องใส่เครื่องปรุงมาม่าตัว
ไม่มันไม่เหมือนมาม่าที่ใส่เครื่องปรุงมาม่าเข้าใจไหมเครื่องปรุงมาม่าเข้าใจไหม
เหมือนเฮ็ดน้ำต้มยำเฮ็ดเองอะ
อืม
ต้มยำเฮ็ดเอง เอาจริงบ้านเราไม่มีนะก๋วยเตี๋ยวใส่คากิคือขาหมูแบบละลายในปากอะนุ่มมาก
อืม
แล้วเส้นคือนุ่ม ต้องมาให้ได้นะครับผมอร่อยบรรยากาศดี